คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องต่อไปหนุ่มภูเก็ตเขาร้องทุกข์เลยบอกว่าถูกชายฉกรรจ์มากันหลายคนเลยนะคะ บุกมาถึงเนี่ยอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์จะมายึดรถเขานะคะ แล้วก็บังคับให้เขาเนี่ยเซ็นเอกสารส่งมอบรถให้ด้วยค่ะ
นี่ก็ ผมไม่อนุญาตให้ถ่ายนะครับเอาถ่ายไป ไม่ได้ครับผมถ่ายเพื่อผมปกป้องทรัพย์สินของผม ทรัพย์สินผมในรถมีเยอะแยะครับ ไม่ผมไม่ให้นี่คุณนี่อยู่ๆมาเข้ารถผมไม่ได้ไงไม่รู้นะครับ สามคนนี้ แล้วผมไม่ได้เปิดประตูไงคุณมาถึงมาเปิดประตูของผมเองเนี่ย นี่เมื่อกี้มันก็ไปเปิดประตูรถผม
เนี่ยค่ะผู้เสียหายเขาเอาคลิปหลักฐานเนี่ยคุณผู้ชมแล้วก็ยังมีภาพจากกล้องวงจรปิดที่ห้างนะคะเป็น
นี่นะครับผมเข้ามาเปิดประตู
ครับ
ห้างดังที่ภูเก็ตมาให้นักข่าวดูเลย
รถผม ตรงนี้นะครับ
อยู่ๆถูกชายฉกรรจ์ 4 คนเนี่ยบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์จะมายึดรถที่ลานจอดรถของห้างในอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต
ไม่ได้ครับผมถ่ายเพื่อผมปกป้องทรัพย์สินของผม
แล้วก็ใช้กำลังข่มขู่ยึดรถ
ทรัพย์สินผมในรถมีเยอะแยะครับ
ผู้เสียหายเป็นชายอายุ 31 ปีเล่าว่าชายฉกรรจ์ 4 คนนี้
ไม่ผมไม่ให้นี่คุณนี่อยู่ๆมาเข้ารถผมไม่ได้ไงไม่รู้นะครับ
เดินมาถึงมาแจ้ง บอกว่าคุณเนี่ยค้าง
ครับ
สามคนนี้
ชำระค่างวดอยู่ 6 งวดพยายามจะเข้าไปในรถด้วยแต่ว่าตัวเขาไม่ยอม
แล้วผมไม่ได้เปิดประตูไงคุณมาถึงมันเปิดประตูนะครับผู้ร่วมคดีผู้ร่วมแก๊งนี้ด้วย
จากนั้นผู้ชาย 4 คนก็ดึงแล้วก็ผลักเขานะคะหนึ่งในนั้นเนี่ยไปล้วงกุญแจจากกระเป๋ากางเกงมาเลยบอกว่ามายึดรถทีนี้ผู้เสียหายก็ขอดูเอกสารดูบัตรพนักงานหน่อย
ไม่ต้องครับผมเห็นทั้งเห็นหน้าผมชัดๆเลยครับ หน้า ครับ นี่ครับ
ว่าเป็นของคนของไฟแนนซ์จริงไหมก็ไม่ได้คำตอบ
ชื่ออะไรก็ไม่มีนะครับไม่บอกชื่อไม่แจ้งชื่อ
สุดท้ายโดนอีกฝ่ายเอาศอกกดหน้าอก
หมายสารอะไรก็ไม่เอามานะครับ
ล้วงกระเป๋ากางเกงหยิบกุญแจไปเปิดรถหรือค้นข้าวของในรถด้วยและยังมีชายฉกรรจ์
นี่นะครับผม
3 คนคอยควบคุมตัวเขาเอาไว้นะคะจากนั้นก็ขับรถคันนี้ไปที่โกดังเก็บรถในตำบลศรีสุนทรอำเภอถลางผู้เสียหายบอกก็จำใจเลยว่าต้องลงลายมือชื่อส่งมอบรถไปโดยที่ไม่ได้สมัครใจนะคะ
ครับ
โดยภายในโกดังที่ว่านี้ลักษณะเป็นลานจอดรถที่มีรถอยู่เป็นจำนวนมากด้วยฟังเสียงผู้เสียหายค่ะ
โมยเลยผมใช้คำว่าขโมยล้วงเลยเอากุญแจรถ
ยืดอยู่ในกระเป๋ากางเกง
ที่อยู่ในกระเป๋ากางเกงผมไป
ล้วงออกไป
ล้วงเอาไปเลยใช่แล้วเขาก็บอกเพื่อนเขาว่าเขาได้กุญแจมาแล้วแล้วเขาก็วิ่งแล้วเขาไม่ได้วิ่งเขาเดิน ไอ้คนที่ได้กุญแจผมเขาเดินเอากุญแจผมกับตัวเขาเข้าไปในรถของเขาเลยแล้วก็ล็อกประตูไม่ให้ผมไม่ให้ผมได้กุญแจออกไปอีกเลยผมขอคืนเขาก็ไม่ให้คืนแล้วคราวนี้ผมจะเข้ารถเขาก็ไม่ให้เข้าแล้วครับ
ทีนี้เอารถเราเนาะเราจะกลับไปเข้ารถเราไม่ได้ซะแล้วนะทีนี้ผู้เสียหายไปแจ้งความแล้วนะคะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งหาหลักฐานมาประกอบสำนวนคดีเรื่องก็ผ่านมา3วันคดียังไม่คืบหน้าทีนี้เหตุการณ์แบบนี้หลายๆท่านบอกเคยเจอกับตัวก็ต้องย้ำว่ารถเราอะค่ะถ้าติดไฟแนนซ์จริงๆอะนะคะถามว่าติดค้างกี่งวดเขาถึงจะมายึดแบบนี้ได้เนี่ย
ครับ อืม นั่นน่ะสิฮะ
ต้อง4งวดขึ้นไป
4 งวดขึ้นไปนะ
ถ้าไม่ถึง 4งวดยึดแบบนี้ไม่ได้นะแล้วต่อให้ค้าง4งวดถ้าเขาจะมายึดรถที่เรากำลังขับอยู่เนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะไม่อนุญาตนะคะเขาไม่มีสิทธิ์จะมาบังคับไปแบบนี้ผิดกฎหมายอาญา
ครับ ครับ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD